ใช้พระคาถาตั้งศาลด้วยตัวของตัวเอง ควรดูจากหนังสือพิธีตั้งศาลพระภูมิ และศาลทุกชนิดประกอบกัน สำหรับผู้ที่จะทำพิธี อาศัยเจ้าบ้าน เจ้าของบ้านหรือผู้ที่เราเคารพนับถือมาเป็นพราหมณ์ เริ่มแรกโดยการจุดธูปไหว้พระพุทธ หลังจากนั้นก็กล่าวบอกกล่าวเจ้าที่ขอขมา ใช้คำว่า อิติสุคโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ก็เริ่มด้วยการทำน้ำมนต์เป็นโองการทำน้ำมนต์ จุดธูปจุดเทียนไหว้พระให้เรียบร้อยหลังจากนั้น จุดเทียนน้ำมนต์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสะสมาสรถิสัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริบุคราเอสะภควโตสวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกริโยอนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสาติ ต่อไปเป็นบทเจริญพระพุทธคุณ Itipi so bhagavā มือข้าพเจ้าทั้ง 10 นิ้วยกขึ้นในระหว่างเหนือคิ้วประนม นบบังคมนมัสการข้าพเจ้ารำลึกถึงสรรเสริญเจริญพระคุณบิดร 21 คุณมารดา 12 คุณแม่โพสพ 39 คุณพระพุทธเจ้า 56 คุณพระธรรม 38 คุณพระสงฆ์ 14 คุณพระแม่ธรณี 21 คุณพระแม่คงคา 12 คุณพระเพลิง 6 คุณพระพาย 7 คุณอักษร 41 คุณอักขระ 33 คุณพระอาจารย์ 10 ทิศ พระอุปัชฌาย์ คุณพระกรรมวาจา คุณพระอนุสาสาส คุณอัศวาส คุณปัสสวาท คุณมิสวาท คุณณดวงแก้วทั้งสามประการ คุณห้า ศีลห้า คุณศีลแปด คุณศีล 10 คุณศีล 222 คุณมรรคสี่ คุณผลสี่ คุณนิพพานหนึ่ง จึงรวมเป็นพระนวกุตรธรรม ด้วยเดชะของข้าพเจ้า จะขอทำการสิ่งใดขอให้ประสิทธิ์ คุณพระฤาษีนารอด คุณพระศรีนารายณ์ คุณพระศรีตาไฟ คุณพระศรีหน้าวัว คุณพระฤาษีประไลโกติ คุณพระฤาษีพิราช คุณพระฤาษีบรมโกศ คุณพระศรีปัญญาสด คุณพระฤาษีสมมิตร คุณพระฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้ง 108 พระองค์ พร้อมที่ผู้ฤทธาบารมี คุณพระศิวะ คุณพระอิศวร คุณพระอินทร์ คุณพระพรหม คุณพระยม คุณพระกาฬ คุณพระนารายณ์อวตาร คุณพระจตุโลกบาลทั้งสี่ คุณพระมาตุลี คุณพระภูมิเจ้าที่ คุณบาลีอันเป็นที่เคารพนับถือแห่งฝูงชน คุณพระทศพล คุณพระพุทธเจ้าทั้ง 30 ทัศ อันเป็นบารมี คุณพระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ คุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระธาตุคาถา คุณพระสถูปเจดีย์ คุณพระมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาล คุณพระธรรมวิหารสี่ประการ คุณโมคคัลลานะ คุณพระสารีบุตร คุณพระอนุรุทธ คุณพระอุปคุตเถระ คุณพระอานนท์ คุณพระภควัมบดี คุณพระตรีนิสิงเห คุณแรก คุณยัน คุณกันคาถา คุณว่าน คุณยา คุณตรากุฏพิสมร คุณพระประเจียดและมงคล คุณพระมหาศาสตร์อเรืองเดชวิเศษสุด คุณพระอินทร์ 6 คุณพระจันทร์ 15 คุณพระอังคาร 8 คุณพระพุธ 17 คุณพระเสาร์ 10 คุณพระพฤหัส 19 คุณพระราหู 12 คุณพระศุกร์ 21 คุณพระเกตุ 9 คุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันที่เคยอุบัติขึ้น ขอให้ประสิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกริยัง ตถาคโต สิทธิเตโช ชโย นิจจัง สิทธิลาโภ นิรัตตรัง สัพพะโสตถิ ภวันตุเม ก็ใช้ เทียนที่จุดบูชานั้นหยดลงขันเพื่อทำน้ำมนต์และว่าคาถาต่อไป พระคาถาประจุน้ำมนต์ ธรณีสาร สีโลเมพุทธเทวันจะเนวเต พรหมเทวตาอันทเยทาระเจวะ หะเถประเมสุระปาเทตะ เพชรูกันเจวะ สัพพกัมมะประสิทธิเมสุมาติสุมาตาสุมาเสนาสุ ลุยะตอน ลุยะตอนและยะ คัญชตาคัญชะมุมหิโอคาเสติ ติตายิสุมาติสุมาโตอรหังทุพุทโธนะโมพุทธายะ นะคือพระพุทธ กุสันโธโมคือพระโกนาคมพุทธคือพระพุทธกัสส ทาคือพระสัมมานะโคดมคือยะคือพระศรีอริยเมตไตรขอเดชะบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ จงเสด็จลงมากำราบหมู่มารภัยรีทั้งฝูง ผีปีศาจราชพูดและผีพลายทั้งโป่งเปรตอสุรกายที่แกล้งทำมาจากยาสาไถแกล้งให้มีโรคภัยไข้ โรคาผีหงผีหาจงอย่ามากล้ำกลาย สารพัดที่สุดอาวุธทั้งหลายขอให้เกลี้ยกล่อมปราบสัตว์ทั้งหลายที่ดุร้ายเหลือขนาดทั้งอุบาทและจันไหลทั้งคุณใสและ ที่เขาให้มาทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเบื้องต่ำและเบื้องบนอีกทั้งคุณผีคุณคน คุณไล่กาภาพยนตร์ และอาถรรพ์ทั้งหลายที่เขาฝังไว้หนทางในระหว่างประตูยนต์ขอเดชะสัพพพัญญูเจ้าจงลงมา ทำลายล้างด้วยวิชาข้าพเจ้าขออาราธนาถึงคุณพระสงฆ์ผู้มี ทรงศีลอันบริสุทธิ์สวดมนต์วนสายศีลธรรมเป็นน้ำพระพุทธมนต์เป็นมงคลด้วย ล้างโทษทันให้ห่างหายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเสนียดจันไรวินาศสันติขอให้ปราศจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจงหนีห่างไกลจากเขตสถานนอกจากขอบ ออกจากเขตจักรวาลณบัดนี้ พุทธังจักรวารังอหัง ปิตาชานามิธัมมังจักรวารังอหังปิตังชานามิสังฆังจักวารัง อหังปิตังชานามิ คัจฉามุมหิโอมจกุลตามหายันตังอัคระขันตังคาถา สันตังวิกรึงคะเลทุติยัมปิจตุโกนจังมหายันตังอัคระสันตังมาคาถาสันตังวิกรึงคะเลตติยัมปิจตุโกนจามหายันตรังอัคระสันตังคาถาขันตังวิกรึงคะเล เมื่ออ่านองค์การสารประจุน้ำมนต์แล้วก็ จุ่มเทียนลงน้ำมนต์ เล่มนั้น เพื่อเอาไว้สำหรับประพรม ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะได้จัดทำในการประกอบพิธีศาล